ออกอะไรครับ
สี
ฮะ
สี
เลขอะไรนะอ่ะบอกดัง
เลข
ๆหวยออกอะไร
เลขสี
เลขสี่อ่ะมีเลขอะไรอีก
มีเลขเซมอน
มีเลขโดเรมอนแล้วมีเลขอะไรอีกลูก
มีเลขปลาฉลาม
มีเลขปลาฉลามด้วย มีเลขอะไรอีก
มีเลข มีเลขปลา
มีเลขอะไรนะ
มีเลขปลา
แล้วแม่จะถูกไหม แม่ถูกเลขอะไร
หกเลข
เลขอะไร
เลขหวย
เลขหวยอ่ะหวยเลขอะไรล่ะ
หวยเลข
เลขอะไร
เลข
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะรีบไปซื้อเอาหวยออกเลขอะไรล่ะ
เลขหวย
เลขหวยเลขอะไร
เลข เลข หวย
หวยเลขอะไรมีเลขอะไรบ้างอินบอกมาดิ
มีเลขปลาฉลาม
มีเลขอะไรอีก
มีเลข ปลาแซลมอนมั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 นขยับได้คุณแม่
โอ้มันขยับได้หวยอะเหรอมันขยับได้
มัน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 ขยับได้คุณแม่
โอ้มันขยับได้หวยอะเหรอมันขยับได้ อ๋อโอเคโอเคแล้วอินซื้อหวยเลขอะไรให้แม่
หวย
จะซื้อเลขอะไร
เลข เลข เลขปลา
เลขปลาอะไร
ปลาฉลาม
หวยเลขปลาฉลามออกแน่ไหมงวดนี้นะถูกไหม ถูกเหรอถ้าออกปุ๊บไหมต้องถูกจริงๆนะ ใช่ไหม <laughs> เลขอะไรนะอ่ะบอกดัง
เลข
ๆหวยออกอะไร
เลขสี
เลขสี่อ่ะมีเลขอะไรอีก
มีเลขแซลมอน
มีเลขโดเรมอนแล้วมีเลขอะไรอีกลูก
มีเลขปลาฉลาม
มีเลขปลาฉลามด้วย มีเลขอะไรอีก
มีเลข มีเลขปลา
มีเลขอะไรนะ
มีเลขปลา
แล้วแม่จะถูกไหม แม่ถูกเลขอะไร
หกเลข
เลขอะไร
เลขหวย
เลขหวยอ่ะหวยเลขอะไรล่ะ
หวยเลข
เลขอะไร
เลข
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะรีบไปซื้อเอาหวยออกเลขอะไรล่ะ
เลขหวย
เลขหวยเลขอะไร
เลข เลข หวย
หวยเลขอะไรมีเลขอะไรบ้างอินบอกมาดิ
มีเลขปลาฉลาม
มีเลขอะไรอีก
มีเลข ปลาแซลมอนมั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 นขยับได้คุณแม่
โอ้มันขยับได้หวยอะเหรอมันขยับได้ ซื้อหวยเลขอะไรให้แม่
หวย
จะซื้อเลขอะไร
เลข เลข เลขปลา
เลขปลาอะไร
ปลาฉลาม
หวยเลขปลาฉลามออกแน่ไหม งวดนี้นะถูกไหม ถูกเหรอถ้าออกปุ๊บไหมต้องถูกจริงๆนะ ใช่ไหม <laughs>
คุณ